สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดสาวเรียนดียอมทิ้งความฝันหันมาขายเซ็กซี่เผยดีแล้วที่เลือกทางนี้ทำเงินได้50ล้านเรื่องราวข้างต้นของเอลลี่เมย์สาวสวยวัย 20 ปีจากแมนเชสเตอร์ของอังกฤษเธอนับเป็นหนึ่งในดาวเซ็กซี่ที่มีแฟนคลับมากมายการันตีจากยอดผู้ติดตามบนอินสตาแกรมกว่า 200,000 คนโดยเอลลี่อ้างว่าเธอมีรายได้จากการทำคอนเทนต์ผู้ใหญ่บนแพลตฟอร์มที่เสนอเนื้อหา 18 บวกมากถึง 1.2 ล้านปอนด์หรือราว 54 ล้านบาทต่อปีทั้งนี้ก่อนที่จะผันตัวสู่เส้นทางเซ็กซี่เอลลี่นับว่าเป็นเด็กเรียนดีและมีความฝันจะเป็นพยาบาลสัตว์แต่เธอไม่รู้สึกว่าการศึกษามีไว้สำหรับเธอเธอจึงตัดสินใจออกมาทำงานเต็มเวลาขายคอนเทนต์เซ็กซี่เต็มรูปแบบแม้ว่าโดยรวมฉันจะชอบภาษาอังกฤษและวิทยาศาสตร์มากและมีความฝันที่จะเป็นพยาบาลสัตว์แต่พอดูรวมๆแล้วรายได้มันน้อยกว่างานปัจจุบันและฉันยังรู้สึกว่ามันเป็นงานที่เครียดอย่างมากมันคงไม่ทำให้ฉันมีอิสระในการแสดงออกอย่างเต็มที่ขนาดนี้และอิสระมันคือสิ่งที่ฉันโหยหามากที่สุดปัจจุบันเอลลี่มีรายได้เฉลี่ยต่อเดือนอยู่ที่ 100,000 ปอนด์หรือราว 4.5 ล้านบาทซึ่งสูงกว่าอาชีพอื่นๆหลายเท่าตัวสำหรับเอลลี่นั้นการทำคอนเทนต์นับเป็นงานที่สนุกสนานและสามารถทำงานได้ทุกที่ที่เราต้องการฉันคิดว่ามันเป็นอะไรที่สร้างเสริมและปลดปล่อยเกี่ยวกับกรอบในการถ่ายภาพร่างกายเราอยู่ในยุคที่อินฟลูเอนเซอร์มั่นใจในรูปร่างของตนเองและกล้าที่จะเผยให้เห็นโดยไม่ต้องรู้สึกผิดฉันคิดว่าฉันได้รับแรงบันดาลใจจากสิ่งเหล่านี้และฉันก็อยากให้ผู้หญิงคนอื่นได้รับแรงบันดาลใจจากฉันด้วยนอกจากนี้เงินมันก็ยังดีมากความสำเร็จทางการเงินที่ฉันได้รับจากการทำคอนเทนต์มันทำให้ฉันมีอิสระอย่างมากในขณะนี้ที่ฉันยังเด็กอยู่สิ่งที่ทำให้ฉันมีความมั่นคงในการไล่ตามสิ่งที่ชอบต้องขอบคุณงานที่ฉันทำทำเงินให้ฉันได้มากถึง 1.2 ล้านปอนด์ใน1ปีและฉันก็มีฐานแฟนคลับจำนวนมากบนแพลตฟอร์มและอินสตาแกรมฉันสามารถใช้เงินซื้อทุกสิ่งที่ฉันเคยใฝ่ฝันขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ